ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายนะคะ อาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลและก็ดิฉันดรวรรธิดาสงขาวก็ยัง คุยเฟื่องเรื่องดวงดาวกับท่านผู้ชมอยู่นะคะค่ะวันนี้ เรามาคุยถึงอิทธิพลของ ชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกเมื่อสักครู่ได้คุยถึงอิทธิพลของดาว พระอังคารดาวพระฤหัสบดีดาวพระเสาร์ดาวพระราหูไปแล้วนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะก็จะมีความโดดเด่นในหลายเรื่องเมื่อสักครู่ได้บอกไปแล้วแล้วก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินนะคะลัคนาอยู่พิจิกดียิ่งพ้นคิดยิ่งกว่าเผ่าพันธุ์จะได้ภรรยาสิ่งสินครามครันศัตรูอาถรรพ์ทำมิได้เลยนะคะตอนนี้ก็เป็นปีเงินปีทองนะคะท่านจะสำเร็จสมหวังนะคะเนื่องจากดวงดาวตอนนี้อาจารย์ก็ร้อยเรียงได้สวยงาม
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดราศีเลยสำหรับเด็กที่เกิดวันนี้อาจารย์ก็จะเป็นผลดีมาก
ค่ะ เป็นผลดีมาก
เนื่องจากดาวร้อยเรียงกันเจ็ดราศีเจ็ดราศีครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เจ็ดราศีมีดาวรายระดับลัดหลังเรียกขับพลหารเกาะกลางเรียกคุมทัพเข้าต่อต้านแห่เกาะหน้านำทหารหัวข้องชิงชัยนะคะนี่คือ
ค่ะ
เด็กที่เกิดวันนี้จะเป็นผลดีมากเขาเรียกว่าเชฟดวง
ใช่ค่ะ
ดีมาก
ดีมากนะคะ
เออนะคะดาวให้คุณวันนี้นะคะก็การเงินการทองก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
เราไปต่อที่ดาว
ค่ะ
มฤตยูเลยอาจารย์ตอนนี้มฤตยูเนี่ย
ค่ะ
เป็นดาวอะไรคะอาจารย์
ค่ะ มฤตยูเป็นดาวแห่งภัยอาเพศนะคะ เรียกว่าเป็นดาวอากาศธาตุนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเป็นดาวแห่งพูดผีวิญญาณปีศาจนะคะ เป็นดาวแห่งภัยเชื้อโรคนะคะ ดีเด่นในเรื่องนวัตกรรมนะคะ สิ่งใหม่ๆนะคะมฤตยูเนี่ยไม่ชอบสิ่งเก่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเก่าก็ต้องเก่าสุดนะคะใหม่ก็ต้องใหม่สุดนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยดาวมฤตยูเป็นดาวไม่คาดคิดไม่คาดฝัน จรสถิตภพใดเรือนใดทำให้เรือนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
สันครอนเพราะฉะนั้นดาวพระมฤตยูเนี่ยท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพพันธุตอนนี้พันธุมาสถิตอีกไม่กี่วันแล้วอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดาวพระมฤตยูก็จะย้ายตอนนี้มาสถิตอยู่ที่อริ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปปัตตนิจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ มฤตยูนะคะ ขณะนี้อยู่ที่ภพอริ
ค่ะ
สิ่งที่ลัคนาพิจิกได้เจอนะคะ ในเรื่อง เอ่อ ท่านต้องเข้าไปแก้ไขปัญหานะคะ ในเรื่องหนี้สิน
ค่ะ
การเงินการทองบางท่านนี่มีผ่อนบ้านผ่อนรถมาเป็นระยะเวลา เอ่อ ที่ดาวพระมฤตยูนี่สถิตอยู่ก็ประมาณ ห้า ปี หก ปีเข้าไปแล้วนะคะ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยอาจจะมีในเรื่องใช้จ่ายเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ เนื่องจากพระมฤตยูมาจากเจ้าเรือนพันธุ
ค่ะ
บางท่านต้องใช้จ่ายกับการเงินการทองเกี่ยวกับการซ่อมบ้านซ่อมรถต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และอีกไม่นานค่ะ เดือนกรกฎาคมนะคะ ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มฤตยูจะโคจรไปที่ราศีพฤษภเป็นภพปัตตนิ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาคู่ร่วมงานนะคะ
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนไปอีก
ค่ะ
เจ็ด ปีถึงปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ
ค่ะ
ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงในเรื่องคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาท่านที่เคยทำงานกับคู่หุ้นส่วน
ค่ะ
มาเป็นเวลานานๆ ก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ค่ะ
บางท่านอาจจะมีการเลิกร้างในคู่หุ้นส่วนสัญญา แล้วก็ได้คู่หุ้นส่วนสัญญาใหม่ๆ บางท่าน
แบบไม่คาดคิด
แบบไม่คาดคิดนะคะ
แบบไม่คาดฝัน
ไม่คาดฝันนะคะ
แบบผุบผลับฉับพลันด้วย
ไม่เคยคิดว่าจะต้องเลิกร้างแต่ไม่คาดคิด
เป็นแบบนี้
มันก็มีการแยก
อ่า ค่ะ
เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้คู่สัญญาใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย
เออแบบอย่างไม่น่าเชื่อ
อย่างไม่น่าเชื่อนะคะ
เออ ก็เรียกว่าอย่างมหัศจรรย์
ใช่ค่ะ
นะคะก็จะมี
บางท่านยังไม่เคยมีคู่
อ่า ก็จะเจอ
เจอคู่แบบไม่คาดคิด
ค่ะ
คิดว่าจะไม่มีแล้ว
ค่ะ
นะคะ แต่ก็มี
เออ
นะคะ
และรับประกันว่าเจอแน่นอน
เจอแน่นอนนะคะ
เจอแบบเขาเรียกว่าบาง บางคนก็อาจจะเป็นต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาอาจารย์เนื่องจากมฤตยูเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับปุบปับฉับพลันรวดเร็วรุนแรง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงก็เรียกว่า
เข็มขัดสั้น <chuckles>
เข็มขัดเอ่อ เข็มขัดสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอาจารย์ดาวันก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าท่านต้องเจอคู่หุ้นส่วน
ค่ะ ใหม่ๆแน่นอนนะคะในเรื่อง
ใหม่ๆแน่นอนนะคะ รับประกันเลย
อ่า ใน เจ็ด ปีนี้นะคะ ในเรื่องคู่สัญญาคู่ค้าคู่ร่วมงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงนะคะ เรื่องสุขภาพของคู่ครองของท่านด้วย
เออ ค่ะ
ระมัดระวังนะคะ คู่ครองจะมีความเจ็บป่วยนะคะ
ค่ะ
แบบโรคที่เรื้อรังซับซ้อน
อ่า
หาไม่เจอหายากนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
ตรงจุดนี้ด้วยนะคะโดยเฉพาะสัญญาณส่งมาเตือนแล้วนะคะพระราหูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ที่ปัตตานี
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพระราหูเนี่ยก็จะยกเข้าที่ เอ่อ ราศีเมษ
พฤษภ
อ่า พระราหูเข้าเข้าที่
พระราหูราศีเมษ
อ่า แล้วจะสวน
มฤตยูเข้าราศีพฤษภ
อ่า สวนทางกัน
จะเกิดการสวนกัน
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเดินสวนกันเลยเพราะฉะนั้นก็
ใช่ค่ะ ในเรื่องคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา
อืมเขาต้องดูแลสักหน่อย
ต้องดูแลหน่อยนะคะ
อ่า ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเมื่อมฤตยูมะเร็งนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูแลสุขภาพหุ้นส่วนคู่ครอง
ค่ะ
หรือว่า อ่า คู่รักต่างๆอะไรก็แล้วแต่
รวมไปถึงญาติพี่น้อง เพราะว่าพระมฤตยูเองเนี่ยมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมเป็นภพพันธุ
เออ ราศีเออ ค่ะ
นะคะ
เรื่องครอบครัว เรื่องตัวเอง
เรื่องครอบครัว เรื่องตัวเอง
ด้วย เอ่อ พ่อแม่พี่น้องได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษนะคะแล้วก็จะเจอคู่แบบไม่คิดไม่ฝัน
ค่ะ
ไม่คาดคิด หรืออาจจะเจอแน่นอนเลยอาจารย์
เจอแน่นอน
เจ็ดปีนี้
นะคะ หรือนะคะ ท่านนะคะที่คบกันมานาน
ค่ะ
นะคะ ต้องใจอกใจเย็นรอมชอมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากมฤตยูเข้าภพปัตตนิ
ค่ะ
นะคะ ท่านอาจจะมีช่วงที่จังหวะที่ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกัน โดยไม่ทราบสาเหตุ
ค่ะ อาจจะเลิกกัน
นะคะ อาจจะเลิกกันหรืออาจจะในช่วง
ค่ะ ไม่อยากพูดคำนี้เลยอาจารย์
อ่า ใช่ค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่ต้องห่างกัน
<laughs> ค่ะ
ท่านที่เป็นคู่แท้อาจจะมีช่วงเวลาที่ต้องห่างกันนะ ไม่ใช่ว่ามฤตยูภพ เอ่อ จรเข้า ภพปัตตนิใครจะเลือกทุกคนไม่ใช่
ค่ะ
นะต้องดูดวงชะตาของบุคคลคนนั้น
ว่ามีดาวอะไรตั้งรับอยู่
ใช่ค่ะแล้วก็ดาวประจำภพปัตตนิของของในดวงชะตานั้นไปสถิตภพเสียหรือไม่ด้วย
ค่ะ ตัว อยู่ เออ นะคะ
นะคะอาจารย์
ก็ดูหลายจุดนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะ
ต้องดูหลายจุด
ท่านอาจจะชีวิตท่านเนี่ยพลิกผันเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ เออ อันนี้คืออิทธิพลของดาวพระมฤตยูที่มาจากภพพันธุมาปัตตนิ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หลังจากวันที่ เจ็ด
เจ็ดกรกฎาคมนะคะ
กรกฎาคมหกห้า นี้นะคะค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่ดีสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ อาจารย์ดาวันก็ได้บอกไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะ
ค่ะ
คือท่านได้เตรียมแก้ไขตั้งรับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ทบทวนดู
ใช่ค่ะ
ว่าสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่ผ่านไปเนี่ยอะไรดี อะไรที่น่าจะ
อะไรที่ต้องปรับปรุง
เออปรับปรุงนะคะ
นะคะ
แล้วก็ตั้งรับไว้ดี รับประกันว่าชีวิตท่านชีวิตท่านนะคะ พบสิ่งดีๆแน่นอน
พบสิ่งดีๆแน่นอนในเรื่องความรักนี่
เออนะคะก็เป็นกำลังใจ เออ
คิดว่าน่าจะเป็นไปที่ทางที่ดีเพราะว่าในช่วงกรกฎาคมเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีอยู่ภพปุตตะ
ค่ะ เออ
เป็นเกษตรในเรื่องความรัก
อ่า
นะคะ
เจอคนรักเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อ่า
คนมีการศึกษา คนมีความรู้
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็คือจุดดีเออนะคะอาจารย์
ได้โชคเรื่องความรักนะคะ
และจะมีลาภด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
มีลาภด้วยเพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีเป็นในเรื่องการเงินการทอง
อ่า อ่า ปุตตะ
นะคะได้เงินจากความรักด้วยนะคะอาจารย์ค่ะ
เออ เออ ได้เป็นปุตตะด้วยได้เงินจากความรัก ได้ความสมหวัง การศึกษาก็ดี สำเร็จการศึกษาสำหรับท่านที่เรียนอยู่นะคะ
ค่ะ ดีมาก ใช่ค่ะ
สำเร็จจบการศึกษาแน่นอนเลยนะคะอาจารย์ดาวันบอกไว้
ค่ะ ค่ะในเรื่องการริเริ่มอะไรใหม่ๆในปีนี้
นะคะ อ่า
นะคะ
ก็จะดี
ดีนะคะเพราะตรงนั้นเนี่ยได้ราชเกณฑ์
เออนะ เออก็ดีหมดเลย
นะคะ
สรุปว่าเออดีนะคะไปต่อดาวอีกวงเลยอาจารย์
ดีหมดเลยนะคะ ค่ะ
น่าสนใจดาวอะไรคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะขณะนี้ดาวพระพุธค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ พุธกับศุกร์ตอนนี้สถิตอยู่ที่ราศีธนู
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะดาวพระพุธนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะและเจ้าเรือนมรณะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยสถิตอยู่ในภพกระดุมพระนะคะ
ค่ะ
ลาภะไปกระดุมพระโอ้ในจุดตรงนี้เรียกว่าเป็นจุดที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะภพเรือนดีนะคะไปอยู่ภพเรือนที่ดีนะคะในเรื่องการเงินการทองในเรื่องการเจรจาติดต่อนะคะเนื่องจากดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการสื่อสารการเจรจา
ค่ะ ค่ะ
นะคะไปอยู่ในจุดที่ดีนะคะพูดแล้วได้เงินได้ทองแต่เป็นปรเกษตรนะคะอาจจะต้องเอ่อแก้ไขปรับปรุงหลายครั้งหน่อยนะคะจุดที่ต้องระมัดระวังนะคะก็คือร่วมกับพระอังคารแต่จุดที่ดีก็คือร่วมกับพระศุกร์นะคะเอ่ออย่างที่อาจารย์บอกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
พุธศุกร์ร่วมกันจะเป็นอย่างไรนะคะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุนะคะเป็นดาวคู่ธาตุน้ำส่งเสริมในเรื่องการเจรจานะคะทำให้ท่านเนี่ยมีศิลปะในการพูดเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งศาสตร์และศิลป์นะคะคือเป็นจุดที่ทำให้ส่งเสริมในเรื่องการพูดแล้วก็ได้เงินได้ทองนะคะแต่ทั้งหมดนะคะอยู่ในราศีธาตุไฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการเจรจาที่จะให้เงินได้ทองเนี่ยต้องเร็วนะคะต้องต่อสู้นะคะเนื่องจากพระศุกร์เนี่ยได้มาตรฐานเป็นมหาจักร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอาจารย์ แล้วก็ระวังคำพูดนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องการพูดตรงพูดไม่คิดด้วยนะคะเนื่องจากร่วมพระอังคาร
ค่ะ
แต่พระอังคารกับพระศุกร์ก็ยังเป็นดาวคู่มิตรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยได้เงินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างดีนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะ ดาวพุธก็เป็นพระเกษตรแล้วก็เป็นดาวยงยศนะคะ สถิตอยู่ที่ราศีธนู
ค่ะ ค่ะ
ดาวศุกร์ก็เป็นมหาจักรนะคะ มหาจักรก็อาจจะเหนื่อยหน่อย อาจจะ
ต่อสู้
ต่อสู้หน่อยแต่ก็สำเร็จนะคะ แล้วก็ดาวสององค์นี้
ค่ะ
ดาวพุธศุกร์เนี่ยเป็นก็เรียกว่าเป็นคู่ธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นจะเสริมส่งซึ่งกันและกันนะคะ พุธศุกร์อีกคู่ อย่าดูเบามักมากเมาเสพสมจนสมสารนะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เรื่องความรักเรื่องการเงิน
เรื่องความรักนะคะร้อนแรงนะคะ
เออ เออร้อนแรง
มัวเมานะคะ
เออเร่าร้อนนะคะ ตอนนี้นะคะเพราะจะ
ยิ่งร่วมอังคารด้วยค่ะอาจารย์
เออ
อังคารศุกร์นะคะ
อังคารเสริมอังคารกับพุธก็อังคารกับศุกร์ก็เป็นคู่มิตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ช่วยเหลือสนับสนุนก็เรียกว่า
เป็นอย่างดี
อย่างดีสนับสนุนกันเรื่องความรักเรื่องการเงิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ อาจจะลับๆด้วยอาจารย์เนื่องจากมาจากภพวินาศ
ลับๆ อ่า ใช่ค่ะอ่า
นะคะ
ดาวพระศุกร์มาจากภพวินาศ
อ่าวินาศ
นะคะ ดาวพระพุธมาจากภพมรณะ
อ่า
นะคะ
ไม่เปิดเผย
ไม่เปิดเผย
อ่า เนี่ย ตามคัมภีร์เลยอาจารย์ที่บอกพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามากมากเมาเสพสมจนสมสารเนี่ย
อ่า
ได้เงินลับๆได้ความรักแบบลับๆไม่เปิดเผย
ค่ะ ไม่เปิดเผย
ไม่เปิดเผยปล่อยให้งงเป็นปริศนา
อ่า
นะคะ แล้วก็ดาวอีกองค์เลยอาจารย์ตอนนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ
ดาวพระเกต
ค่ะ
ยังไงบ้างคะอาจารย์พระเกตตอนนี้ร่วมกับราหู
ค่ะ อ่า นะคะ พระเกศอยู่ภพปัตตนินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกรด
ค่ะ
พระเกศนะคะ โคจรไปสถิตภพใดเรือนใด
ค่ะ
ทำให้เรือนนั้นสั่นไหววุ่นวาย เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
วุ่นวายเรื่องคู่ คู่ค้า
ค่ะ
คู่ครอง คู่สัญญา คู่หุ้นส่วน บางท่านในช่วงนี้เนื้อหอมนะคะ
ค่ะ
อาจารย์โอ้ร่วมกับพระราหูด้วย ลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องคู่นะคะ
ค่ะ
อ่า วุ่นวายนะคะ โดยเฉพาะดาวพระศุกร์ก็เป็นมหาจักร เพราะว่าพระศุกร์มาจากเจ้าเรือนปัตตนินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมอังคารนะคะ ก็คือตอนนี้มีคู่เข้ามา
ค่ะ
แล้วก็พระเกศอยู่ปัตตนิ ก็วุ่นวายเรื่องคู่หุ้นส่วนคู่ค้า คู่สัญญา
ค่ะ
จนไปถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ วันนี้วันที่ห้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ โอ้โหวุ่นวาย
อีก ค่ะอีกสิบห้าวัน
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าเตรียมตัว
ใช่ค่ะ แล้วก็ขณะนี้ดาวพระศุกร์พักถอยหลัง อาจจะไปวุ่นวายเกี่ยวกับความรักเก่าๆ
ค่ะ
คนเก่าๆ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ไปวุ่นวายคือมีการเกี่ยวข้องกันในเรื่องการเงินการทอง ผลประโยชน์ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าผลประโยชน์เนี่ยอาจจะหวั่นไหวสั่นคลอน
ค่ะ อ่าไม่ลงตัว
ไม่ลงตัว เออนะคะก็ต้องระมัดระวังดูแลนะคะไปต่อดาวอีกองเลยค่ะอาจารย์ดาวพระอาทิตย์นะคะ
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวที่ส่องแสงสว่างให้กับมวลมนุษยชาตินะคะ เพราะฉะนั้นดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนกัมมะนะคะ
ค่ะ
ภพที่สิบตอนนี้โคจรมาสถิตที่ภพที่สามเรียกว่าสัจชะมาร่วมกับดาวพระเสาร์อาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ กัมมะไปสหัชชะนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นจุดที่ดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ท่านได้ติดต่อเรื่องงานการเดินทางเข้าสังคมและได้ลาภได้ผล เนื่องจากร่วมกับพระเสาร์เรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุไฟ แล้วก็พระเสาร์มีกำลังเป็นเกษตร ช่วยส่งเสริมให้ดาวพระอาทิตย์นะคะ มีพลังมากขึ้น
ค่ะ
นะคะ เรียกว่าคู่นี้เป็นคู่ธาตุไฟนะคะ
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งก็ได้งานนะคะ
ค่ะ
ส่วนดาวพระเสาร์เนี่ยก็ส่งเสริมในเรื่องความมั่นคงหนักแน่น เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ท่านจะได้งานที่ดีเข้าสังคมแล้วก็ได้ความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องการงานหน้าที่การงานดีขึ้นอย่างแน่นอน โดยเฉพาะท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ การก่อสร้างรีโนเวทต่างๆ
ค่ะ
งานเก่างานแก่หรือทำงานในองค์กรเก่าๆแก่ๆ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ดีนะคะท่านที่รองานอยู่นะคะ
ค่ะ
ให้เขาเรียกว่า
ให้อดทน
ให้อดทนนะคะ
ให้พยายาม
ให้พยายามนะคะหลังวันที่
ค่ะ
แปด เมษายนดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยที่จะยกเข้าที่ราศีมีนเนี่ย
ค่ะ
ได้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์แล้วก็เงินเดือน
ค่ะ
ก็ขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นจุดดีเป็นผลดี
เป็นผลดี
เออนะคะสรุปว่าราศีพิจิกเนี่ยก็จะมีผลดี
ดีผลดี
มากกว่าผลเสีย
มากกว่าผลเสียนะคะถึงเรียกได้ว่า
ค่ะ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอาจารย์นะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกนะคะก็ดีใจด้วยนะคะท่านก็จะเจอสิ่งดีๆการงานการเงินตอนนี้ก็เรียกว่า
ค่ะ ดีขึ้น
ขาขึ้น
ขาขึ้น
นะคะอัพขึ้น
นะคะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราไปตอนที่ดาวอีกองค์เลยค่ะอาจารย์ดาวองค์นี้ก็น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ น่าสนใจ
ดาวอะไรคะอาจารย์
ดาวพระจันทร์ค่ะ
เออนะคะพระจันทร์แม้จะโคจรระยะเวลาแค่สองวันครึ่งนะคะแต่สองวันครึ่งนี้ก็จะมีผลกับชีวิตท่านเช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ดาวพระจันทร์มาจากเขาเรียกว่ามาจากภพสุภะสุภะก็คือ
ค่ะ สุภะคือความดีงามความร่มเย็นนะคะ เอ่อ ชื่อเสียงนะคะ เอ่อ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะครรลองชีวิตวิถีชีวิตนะคะ
ค่ะ การดำเนินชีวิตภายในบ้านตอนนี้โคจรมาสถิตที่ภพปุตตะซึ่งโคจรมาภพปุตตะเป็นเทวีโชคอาจารย์ตอนนี้
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าดาวเกี่ยวกับจิตใจอารมณ์ความรู้สึกเมื่อมาสถิตที่ภพปุตตะภพที่ดี
ค่ะ
ดาวดีดาวสุภเคราะห์ มาจากภพสุภเคราะห์สุภภพ แล้วก็โคจรในภพดีเรือนดีจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ สุภาสิ่งดีงามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ เข้าไปที่ภพปุตตะ ท่านกำลังจะริเริ่มนะคะ ในเรื่องนะคะ การดำเนินชีวิตของท่านเองนะคะไปในทิศทางที่ดี
ค่ะ
มีความร่มเย็น มีความสุข จิตใจของท่านในช่วงนี้นะคะ มีอารมณ์ที่เบิกบานนะคะเพราะว่าอยู่ในบ้านของดาวพระพฤหัสบดีบางท่านในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
อาจจะอยากปฏิบัติธรรม อาจจะอยาก เอ่อ ทำจิตใจให้ เอ่อ เรียกว่านิ่งสงบ
ค่ะ
นะคะ บางท่านในช่วงนี้อาจจะอยากเรียนรู้ธรรมะนะคะแล้วก็อยู่ธาตุน้ำด้วยนะคะซึ่งราศีมีนเนี่ยเรียกว่าเป็นราศีแห่งดาวพระพฤหัสบดีที่หมายถึงปรัชญาศาสนา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ ช่วงนี้จิตใจดีนะคะ แต่ว่าอีกไม่นานนะคะ พอดาวพระจันทร์เนี่ยยกเข้าราศีเมษเนี่ย ต้องระวังแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ
อาจจะใจร้อนนะคะ แล้วก็ เอ่อเป็นภพอริด้วย
หงุดหงิด
อาจจะหงุดหงิด
หงุดหงิดง่าย
อ่าใช่ค่ะอ่ะ
นะคะ
แต่ว่าก็ในจุดนี้ก็เป็นจุดที่ สองวันครึ่งเนี่ย จิตใจดี จิตใจเบิกบาน จิตใจสงบ
ค่ะ
นะคะ
อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาหาที่บ้านมาติดต่อมาสื่อสารมา
ค่ะ
เรียกว่ามาพบปะด้วยช่วงนี้เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผลดีมาก
ใช่ค่ะ อ่า เป็นผลดีค่ะ
นะคะ และสรุปว่าชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ในมุมมองกว้างในมุมกว้างๆนะคะอาจารย์ก็จะ
ค่ะ
มีส่วนที่
อ่า
ดีมากกว่า
ดีนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้อาจจะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับบริวารของท่านด้วย เพราะว่าความสำเร็จเข้าภพปุตตะ
ค่ะอาจารย์อวยพรให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมหน่อยหมดเวลาแล้ว
นะคะ ค่ะ ค่ะก็ขออวยพรให้ทุกราศีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เฮงเฮงเฮงรวยรับทรัพย์ แล้วก็ไร้โรคนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ
ค่ะ
รับเงินรับทองปีนี้เฮงอย่างแน่นอนค่ะอาจารย์
ค่ะขอให้ปังๆนะคะ
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้มาลายหายจากไปนะคะพบแต่เจอแต่สิ่งดีๆรวยรวยรวยปังเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เฮงเฮงเจอแต่สิ่งดีๆนะคะตลอดปีและตลอด
ตลอดไป
ชั่ว เออนะคะ
ค่ะนะคะ
ก็พวกเราทั้งสองนะคะอาจารย์ดารันงามศรีโรจนกุลดิฉันดรวรรธิดาสงขาวก็ขอกราบขอบคุณนะคะทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแห่งนี้และทีมงานทุกท่านนะคะขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ดรพินโยปุญเจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะแล้วก็ขอกราบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆมีความสุขนะคะสมความปรารถนาสมดังตั้งใจคิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเคราะห์เสนียดจันไรอย่าได้มาแผ่วพานนะคะพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณและสวัสดีค่ะ